เดี๋ยวนี้นี่พัฒนาเนาะอัปเกรดขี่มอเตอร์ไซค์มาเฮ็ดงานพร้อมแต่เฮาว่าขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะคนอื่นเขามองแล้วมันคือยังคนจนน่ะ โอ๊ย นี่แดด9 โมงเช้าทำไมถึงได้ร้อนขนาดนี้เนี่ย เฮ้ยนั่นมัน อีนุชนี่ ปาดนุชเดี๋ยวนี้พัฒนาไปหลายเลยเนาะ
พัฒนาอิหยังทิพย์
ที่แตะกอนแล้วนะนั่งรถเมล์มาเฮ็ดงานเดี๋ยวนี้นี่พัฒนาเนาะอัปเกรดขี่มอเตอร์ไซค์มาเฮ็ดงานพร้อม <laughs> เออนุชมีหยังสิถามแน่อะนี่โตเฮ็ดงานอยู่นี่มาจักปีแล้วอะ
ก็4-5 ปีแล้วแหละแต่โตถามเฮ็ดหยัง
<laughs> ก็บ่อิหยังดอกก็เฮาอะเห็นโตว่าเฮ็ดงานอยู่นี่มาแต่โดนก่อนเฮาพู้นน่ะแต่ก็บ่มีปัญญาซื้อรถยนต์มาขับจักเที่ยเลยอะ <laughs>
โอ้ยก็บ้านเฮาอยู่ไกลส่ำนี้ ขี่มอเตอร์ไซค์หั้นแหละประหยัดดี
ประหยัดเด้ประหยัดเฮ้อบ่มีเงินกันแน่อะนุชฉันว่านะขี่มอเตอร์ไซค์นะฝุ่นก็บักหลายฮ้อนก็ฮ้อนฉันว่านะขี่รถยนต์มาสบายกว่าตั้งหลายเลยอะ
เออเฮาเห็นโตขี่รถยนต์มาเฮ็ดงานซุมื้อนี้ค่าน้ำมันจักบาทล่ะ ขนาดเฮาขี่มอเตอร์ไซค์มาเฮ็ดงานคุมื้อนี้เดือนเดือนหนึ่งก็เกือบพันอยู่เดะ
ก็บ่จักบาทดอกนะแต่เฮาว่าขี่มอเตอร์ไซค์อะ มันก็บ่ดีคือเก่าบ่คนอื่นเขามองแล้วมันคือยัง คนจนน่ะ <laughs> โอ้ยเฮ็ดงานกันเด้อบ๊ายบาย อุ๊ย เที่ยงแล้วอ่ะกินอะไรดีนะสั่ง LINE MAN ดีกว่า
โอ้ยเที่ยง
กินอะไรดีนะ สุกี้ดีไหม เฮ้ย นุช โอ๊ย นี่นอกจากโตจะขี่มอเตอร์ไซค์มาเฮ็ดงานแล้วยังห่อข้าวมากินอีกเด้อุ๊ยบ่อยากอายคนอื่นเขาบอก
สิอายเฮ็ดหยังล่ะทิพย์เฮาบ่ได้ไปด่าไปดูถูกผู้ใด
แต่ว่ามันเบิ่งคือจั่งคนจน
อ้าวทิพย์เป็นหยังคือเว้าจั่งซี้ล่ะ
เนาะเป็นอย่างที่บอกบ่ได้อะมันคือความจริง
อ่ะนี่คุยอะไรกันจะสาวๆพักเที่ยงแล้วเลิกคุยเรื่องงานกันได้แล้วนะหึ
พอดีว่าทิปกับนุชอะค่ะคุยกันอยู่ว่าข้าวกล่องของนุชอะน่ากินมากเลยค่ะไม่รู้ไปซื้อมาจากไหน
อืมก็น่ากินดีนะนุช
เออแล้วบอสมาหาพวกเราสองคนมีเรื่องอะไรเหรอคะ
อ๋อฉันจะมาถามพวกเธอว่าเธอสองคนเนี่ยมีใครว่างไปส่งเอกสารสำคัญให้ลูกค้าไหมพอดีเย็นนี้ฉันติดธุระคิดว่ากว่าจะเลิกเนี่ยก็คงไปส่งเอกสารให้ลูกค้าไม่ทันน่ะ
ส่งเอกสารให้ลูกค้าเหรอคะ เอ่อของทิปน่าจะไปไม่ได้อะค่ะบอสพอดีว่าทิปขับรถยนต์มาถ้าไปตอนเย็นรถน่าจะติดนะคะ ยายนุชสิคะยายนุชขี่มอเตอร์ไซค์มารถน่าจะไม่ติดค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวหนูไปส่งให้ก็ได้ค่ะ
โอเคขอบคุณมากเลยจ้ะนุช อ่าแล้วก็สองซองนี้ของพวกเธอสองคนนะ
อะไรเหรอคะบอสอย่าบอกนะคะว่า โบนัสนะคะ
ไม่ใช่ ฉันกำลังจะแต่งงาน
ฮะ เออ <laughs> บอสเนี่ยนะคะจะแต่งงานอยู่ด้วยกันมาตั้งนานบอสไม่น่าจะมีแฟนนะคะอย่าบอกนะคะว่าซุ่มเงียบอะค่ะ
เอาไปเถอะเอาทั้งสองคนนั่นแหละ
โหบอสซองพระป่า
ก็อาทิตย์หน้าเนี่ยครอบครัวฉันเนี่ยเป็นเจ้าภาพงานบุญก็เลยเอาบุญมาฝากพวกเธอสองคนดังนั้นก็รับบุญกันไว้บ้างนะจ๊ะทั้งคู่เลยเนาะ
สา
สาธุ
ธุ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะบอส
สาธุค่ะ
โหนุชนี่เธอใส่ตั้ง1,000เลยเหรอไม่เยอะไปเหรอหึ
ไม่เยอะหรอกค่ะบอสหนูเป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้วค่ะ นี่ค่ะ สาธุนะคะ อนุโมทนาบุญด้วย
บอสคะส่วนของทิปเดี๋ยวทิปให้ทีหลังนะคะพอดีว่าไม่ได้พกเงินสดมาเลยอะค่ะ
ได้สิทิพย์ไม่มีปัญหาเลยเดี๋ยวไว้ใส่ซองเสร็จเนี่ยค่อยไปให้ฉันที่ห้องก็ได้แล้วก็นุชยังไงเรื่องเอกสารอย่าลืมนะเดี๋ยวฉันไม่ทำงานต่อละ
ค่ะบอส
กินข้าวกันเถอะ
ค่ะ ป๊าดเดี๋ยวนี้เขาอวดรวยด้วยการใส่ซองเงินบุญละบอ
เฮาบ่ได้อวดเดะเฮาตั้งใจเฮ็ดบุญอีหลี
นี่สิบอกให้เด้อโตน่ะเก็บเงินไปดาวน์รถสิบ่ดีกว่าบอชีวิตมันสิได้ บ่ลำบากปานนี้
ทิพย์เฮาว่าโตยุ่งกับชีวิตเฮาเกินไปแล้วเดะ
เกินไปบ่ไดเฮานี่เป็นห่วงโตคักๆเลยเด้ย่านคนอื่นเขามองโตบ่ดีโตต้องขอบคุณเฮานะ เฮ้ย โดนละไปกินข้าวดีกว่าเสียเวลา
อิหยังวะอยู่ซื่อๆก็โดนด่า กินข้าวดีกว่า
นั่นมันยีนุชนี่ รถเสียแน่นอนเลยอะ แบบนี้ต้องไปแซม
ได้ปะพี่ เมื่อเช้ายังดีอยู่เลย
เออ สตาร์ทไม่ติดเลยอะนุช
เป็นอะไรของมัน
เอ้านุช รถเป็นอะไรเหรอแบตหมดสตาร์ทไม่ติดหรือเป็นอะไรอะก็ฉันบอกแกแล้วว่าอย่าใช้รถมอเตอร์ไซค์ปัญหามันเยอะ แล้วนี่ใครเหรออย่าบอกนะว่าแฟนแกอะอุ้ย แกนี่ก็เก่งเหมือนกันเนาะจนแต่ก็หาแฟนรวย ดูขับรถหรูมาซะด้วยแล้วทำไมแกอะถึงไม่ยืมรถยนต์ของแฟนแกขับไปทำงานบ้างล่ะจะได้ไม่ต้องอายคนอื่นเขาอุ๊ย ฉันลืมไปอะแกไม่มีรถยนต์ถ้าคนไม่มีรถยนต์ก็แสดงว่าขับรถไม่เป็นฉันลืมข้อนี้ไปได้ยังไงเนี่ย
ขอโทษนะครับผมทนฟังคุณพูดจาดูถูกน้องสาวผมมานานแล้ว
น้องสาว
ใช่ครับ นุชเขาเป็นน้องสาวของผมเอง และอีกอย่างหนึ่งนะ บ้านของเรามีรถหลายคันแต่นุชเขาไม่ยอมขับมาเพราะเห็นว่าบ้านอยู่ใกล้บริษัท ก็เลยอยากจะขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับ
ก็แสดงว่า รวย เฮ้ย
ของบางอย่างอะไม่ใช้ก็ใช่ว่าจะไม่มี ใครเขาจะมาอวดรวยกัน โดยเฉพาะในที่ทำงาน มาทำงานก็ต้องมาทำงานสิ
เออฉันขอโทษฉันก็คิดว่า บ้านแกจนไม่มีเงินนี่
มันไม่เกี่ยวกันเลยนะทิพย์ต่อให้ฉันจะเดินมาทำงานเนี่ย แกก็ไม่มีสิทธิ์จะมาพูดจาดูถูก
ก็ฉันขอโทษแกแล้วไงแกจะเอาอะไรกับฉันอีกอ่ะ
นี่ดีนะที่เป็นฉัน ถ้าแกไปทำแบบนี้กับคนอื่นเนี่ย มีหวังโดนตบแน่
เออ เออฉันขอโทษฉันเข้าใจแล้ว